พี่น้องกระปู เครียด สองตัวผู้เมอีแล้วพี่น้องเอ้ยนี่กะ โอ้ยุงก็ครบพี่น้องเอ้ย ว่าซ้อนหน่อยเขาหักแต่เขาหักมีหมดพี่น้องนี่ กำลังโป่งใหม่ๆแล้วพี่น้องเอ้ยเนี่ย เพราะว่า หน่อไม้น้ำหม้ออัน เพราะว่าอันเอามาหากระขำแล้วพี่น้องเพิ่นจุกคุดกับปูแดงมาฮอดนะเพราะว่ายามนี้นะมันมีแหนงพี่น้องแกงแหนงมันมันยังหอมยังอ่อนเนาะ สบายดีพี่น้องและสวัสดีพี่น้องแล้วก็สบายดีพี่น้องพังลาวแล้วก็พี่น้องพังไทยน้ำเนาะ รวมมันพี่น้องต่างประเทศนั่นที่ติดตามรับชมช่องของแม่น้องแตน แล้วก็สบายดียามแรงๆพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามื้อนี้ก้อยกะพาพี่พาน้องเข้าดงเข้าป่าพี่น้องเอ้ย ไปหาหน่อไม้นะเพราะว่าไม่ได้กินหน่อไม้แต่หึงอะนะ ก้อยกะไปสองคนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้กะไปสองคนกับแม่น้องกิ๊กคือเก่าพี่น้องเอ้ย เครื่องที่ค่อยไปซื้อกะกระตามานค่อยมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ว่าสิได้รู้ไหมหรือบ่เนาะเพราะว่ามันฮอดเดือนสิบเอ็ดแล้วพี่น้องมันอ่อนแหงนะว่ามันมีรู้ไหมหรือบ่นะ กะไปติดตามรับชมเดี๋ยวนะพี่น้องเนาะว่าสิได้รู้ไหมหรือบ่เนาะ กะไปไปพี่น้อง ตอนนี้กับพี่น้องก็ค่อยกะเฮามาหาคุกกับปูแดงก่อนนะ ว่าหาคุกกับปูแดงมือเสือแกงไม้ก่อนนะถ้าว่าตอนนี้ถ้าเราฮอดป้ารู้ไหมพี่น้องเอ้ย มันยางมันนี่ค่อยก็เห็นหูกับปูแดงนี่ นี่พี่น้องหูบ้าใหญ่นึงพี่น้องว่า มันเป็นตัวน้อยหรือตัวใหญ่เนาะเพราะว่าตะเก้าซื้อ ตัวใหญ่พี่น้องแต่ละสลาค่อยคุ้นนะหูใหญ่นะเป็นตัวน้อยพี่น้องก็ไปลุ้นนำกันเนาะ ว่าเป็นตัวผู้หรือตัวแม่ ว่าอันสิได้กระปูเสื้อแกงไหมมาเนาะมื้อนี้ เลิกแท้เลิกหวานนี่นะ โอ้โหเลิกบ่รอด ไม่ได้ นี่พี่น้องหูนี่ก็คดใหม่ๆแล้วพี่น้องเอ้ย ว่าสอนหรือบ่เนาะ คดใหม่ๆพี่น้องว่าขายันเท่าขาตัวไม้ขาหาไม้เท่านั้นพี่น้องเอ้ยเพราะว่า เป็นตัวผู้หรือตัวแม่เพราะว่าตัวแม่เนี่ยเป็น หูมันเป็นตัวสีผ้าๆเป็นตัวแม่พี่น้องก็ก็ไปลุ้นนำกันเนาะว่าตัวผู้หรือตัวแม่เนาะ เริ่มเป็นหูกระเป๋าบ่เนาะ อืม แสดงว่าเลิกเติมนะพี่น้อง บอก เออ ไปดู ผู้เป่าอีบ่เนาะ ที่โต๊ะคอยอยู่บ่ โอ้ยคุ้งแล้วพี่น้องเอ้ย สิแก๊สเลย ตัวผู้ตัวแม่ว่า ได้ทุกกามันพี่น้องเอ้ย อืม ว้ายเป็นตัวแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าค่อยหักกามันก็พี่น้องเพราะว่ายามันครบมานะ เพราะว่าค่อยเสื้อกระตาค่อยไม่ถือกัน คู่มันนะค่อยก็ต้องหักอันนี้เพราะว่ายามันไต่ขึ้นพี่น้องเอ้ย เพราะว่าค่อยเสื้อถุงยางพี่น้องถือถุงยางมานำพร้อม แต่ตัวนี้นั่น ค่อยหักตีนมันพี่น้องเขากะ หูนี่ค่อยเห็นมันล้อหูอยู่นะว่ามันซ้อนหรือบ่เนาะ ไปรู้นั่นกันนะพี่น้องเพราะว่าอันตีนมันก็พอเห็นอยู่พี่น้องเอ้ย เนาะ สลาดเพิ่นล้อเสือทุกกับเพิ่นซ้อนพี่น้องเอ้ย มีซ้อน ตัวผู้พี่น้อง เราจะ เสื้อถุงก่อน ว้ายซ้อนพี่น้องเอ้ยซ้อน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  ซ้อนสองแล้วพี่น้องเอ้ย ได้สามได้สองตัวพี่น้องหูนี่นะซ้อนสองนะ พี่น้องหูนี่ หูสีแปรๆคือเป็นหูอันกระเบาพี่น้องเอ้ย ว่าเป็นหูเป่ากระเบาหรือว่าหูกระปูเนาะ โอ้ย แม่นบ่แม่นบ่หูกระเบาบ่หืม อ้ายหูกระปูพี่น้องเอ้ยซ้อน สองตัว กูไม่พี่น้องเอ้ยแม่หรือบ่รู้จักนะ ถ้าเราเห็นคักพี่น้องเอ้ย หันบนเข้าไปแล้วพี่น้องเอ้ยบนยุกเข้าไปละ เบิ่ง มีแต่ต่อไม้นะโอ้ กะไม่ค่อยเลิกไปเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าหูไหม้นะ ถ้าหูเก่าเลิกพี่น้องเอ้ย อืม อืม ไปกามหีสองตัวนี่พี่น้องเอ้ยนี่ ตัวผู้ อันนี้ตัวผู้ตัวนั้นเป็นตัวแม่หรือบ่เนาะ ค่อยหักตีนมันพี่น้องเอ้ย เพราะว่า ยามันไต่ขึ้นนะถุงยางมันก็เต็มแล้วพี่น้อง อาปลาชงูชะงาบอยู่เนี่ย ทำทาอยู่ครบเลยพี่น้องเอ้ย ค่อยกะ ก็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 อยู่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 ครบได้เก็บได้นั่นกามันออกแล้วพี่น้องเอ้ย เอาไปดึงหาไม้มันก็ถ้าเราอ้อว้าวมันกามกับปู ไปดึงหาไม้มันก็ไม่ออกแล้วเนาะ นี่ตัวแม่พี่น้องเอ้ย มันเสื่องเดียวหากระยาพี่น้องเอ้ยเพราะว่า กระเตียวมันนี่นะ อ่าพี่น้อง นี่ตัวแม่อันนี้ นี่พี่น้องตัวโลค่อยอันไม่หักตีนนะค่อยเสื้อธงยางพี่น้องเอ้ยตัวหักตีนเขาก็มีเสื้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่ายามันไต่ขึ้นนะนะ เพราะว่ามันไต่ตามปล่องนี่ห่างๆนี่พี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง ค่อยคุดลงไปแล้วค่อยเห็นอัน ซ้อนสองนะพี่น้องเอ้ย ว่ากระปูลายใจเนาะ หรือว่ามันขี้ขานบ่ ขี้ขานคนหูแล้วซ้อนเดียววะเนาะหรือว่าลายใจบ่สองตัวคู่เมบ่ไปลุ้นน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ ก้อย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 ชุบครบได้ ก้อย ชุบครบคอยได้คอยเจ็บ นี่หนึ่งตัว ตัวแม่ขึ้นมาก่อนพี่น้องว่าตัวผู้บ่ โอ้ย โอ้นี่พี่น้องเอ้ย สองตัวผู้เมอีแล้วพี่น้องเอ้ยนี่กะ โอ้ยุงก็ครบพี่น้องเอ้ย ว่าซ้อนสามบ่เนาะ ไปดูน้ำกันดีก่อนยกเบิ่งก่อน มามีสองตัวพี่น้องเอ้ย เพราะว่าตัวนี้ตัวผู้ตัวนี้ตัวแม่พี่น้องเพราะว่า มีไข่ได้พี่น้องเอ้ยยามนี้ได้เพราะว่าเดือนสิบเอ็ดนะนะ มากะมาพร้อมแม่น้องกิ๊บเพราะว่าเฮามามีเจอเดียวแล้วหากะเจอเดียวนี่พี่น้องเอ้ย ว่าเพิ่นได้หรือบ่เนาะ ได้บ่
จบก่อน ได้อยู่ซ้อนสามซ้อนสี่
โอ้คือหมานแท้
ไว้ตัวแม่ อย่าสะเพาไปเขาคู่นี่อ่ะ ซ้อนบ่
นี่พี่น้องกระปูเพิ่นก็ป้าตัวบ่กหลายพี่น้องเอ้ย
ทั้งน้ำ น้ำก็เอา
น้ำก็เอา เอาหัวโลดกินเป็นบ่อน้ำนะ
เอาคู่อัน พอกินเที่ยงเนาะเอาเบิด
ไปพี่น้องตอนนี้ก็จะไป หาต่อเลยพี่น้องเอ้ยไม่ได้ไปหาหางต่อได้ไปหาหน่อไม้กับหากุกปูเด็กต่อพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องค่อยคุดลงไปกะ เห็นอันสี่ก้ามพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันเฮ็ดเผยอยู่นะ นี่นี่นี่พี่น้อง มันเอ็ดเผยอยู่นี่นะมันโคมเดียววะ นี่ นี่อันนี้กามหนึ่งพี่น้องอันนี้กามหนึ่งเพราะว่ามีสองตัวด้วยพี่น้องเอ้ย มันซ้อนนะนะ เป็นตัวผู้หรือตัวแม่เนาะไปดูน้ำกันพี่น้อง เพราะว่ามันเฮ็ดอย่างอยู่เนาะ มันก็ ไหลโคมเดียวอยู่บ่ ว้ายก้อยก้อยก้อยหันอาปะครบคนละฮะ หันบนห้อยเลยพี่น้อง สงสัยซ้อนสามบ่เลยเนาะนี่ ตัวผู้ออกมาก่อนแล้วนี่ กระเตียวมันกับพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอัน มันกำลังอันนั้นกันนะ ไปลุ้นนำกันเนาะพี่น้องว่า เพราะว่าตัวหนึ่งมันดิบข้างในพวกพี่น้องเอ้ย มันรีบมาบอกได้ปะ อืม บ่เห็นพี่น้องเอ้ย อ่ะเขาบ่เห็นซองพัดขุดลงไปพัดเห็นนี่นะเบิ่ง เบิ่งก่อน อืม ว้ายว้ายว้ายเฮ้ยเดี๋ยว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 หาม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 นี่ นี่พี่น้อง ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วนี่ โอ้ยอาปลาสงับอยู่ครบเลยพี่น้องเอ้ยตัวแม่นี่ ว่ามันมีอีบ่เนาะ บุญกันก็โอ้ย หักก้ามันพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอย่ามันไต่ขึ้น กระตาค่อย ซ่อนบ่เนาะ ซ้อนสองซ้อนสามมาเนาะ ซ้อนสองซ้อนสามมันยังได้หลายไหวเนี่ย โอ้ย คือจะมาเคอก็ดีกว่า ทุกเนี้ยพอนี้ ทุกเนี้ยก็ตักที่เห็นพี่น้องเอ้ย ฮะขี้โต๊ะบ่ จะบอกขี้โต๊ะขี้เป่าแล้ว
โอ้ยดอกไม้
อ๋อได้สองได้สามพอไปได้บ่ แถมหุบเป้าเอ้ย
โอ้ยสินขาดเลยเนาะ
โอ้ขาดแล้วเนาะ ชิ้นแมงหมดเลยแหละขาดนะชิ้นแมงแต่ก็ขาดหมดละ เพราะว่าน้ำกินเมื่อละ น้ำก็เกาะพี่น้องเอ้ย โอ้เหม็นอีงพร้อม
สบายกว่า
อืม แต่ว่าขี้เป่าไปจ้ะ <laughs> เพราะว่ายังชะม้อยอยู่ โอ้ย โอ้ย ขี้เป่าปะวะ ขี้เป่าพี่น้องกับขี้โต๊ะคอย ไม่ได้ก็เอาแล้วเนี่ย โอ้ เสียแห้งคุด อกหักไม่ได้ซ้ำนี้เลย หูกระปูมีกระปูไม่มีหูอกหักเลย นี่พี่น้อง หูนี่ว่าสิมีหรือบ่เนาะ เพราะว่าหูสีเปๆพี่น้องเอ้ย ว่าเป็นหูอันกระเบาหรือบ่เนาะ หูสีเปๆเป็นหูตัวแม่เลยพี่น้องเอ้ย ว่าไปลุ้นกับตัวแม่หรือตัวผู้เนาะ โอ้ย คือบ่หกหาบเถอะเนาะ หกหาบกับตาพี่เฮียน เพราะว่ากินกระปูรู้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าไม่มีแนวกินเนาะ ไปจักไปหากินป่ะพี่น้องเอ้ย หาคุกกระปูนี่ล่ะ นะจีแจบๆเบิ่ง โอ้ยุ่งก็ครบ เพราะว่ามันมีหกพี่น้องเอ้ยอยากแจบ คุ้งแล้วคุ้งแล้ว คุ้งแล้วพี่น้องเอ้ย ว้าว สอนสองพี่น้องโอ้ยอาป้าอยู่ครบละ โอ้ ปลาตัวพี่น้อง ตัวบักใหญ่ๆนึงพี่น้องเอ้ย กระเตียวมันกับแปะๆพี่น้องเอ้ย เพราะว่าหักตีนมันก่อนพี่น้อง นี่โอ้ นี่พี่น้องเอ้ย ค่อยคุดลงไปก็เห็นสองตัวพี่น้องเอ้ยตัวตัวเนื้อแลนขึ้นมาแล้วพี่น้อง ว่าตัวนั้นเป็นตัวผู้หรือตัวแม่เนาะ ไปลุ้นน้ำกัน อืม อันนี้เป็นตัวแม่พี่น้องเอ้ยตัวนี้น้อยนึงนะเพราะว่ามีตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย โอ้โหค่อยหักตีนมันก่อน หักกามว่าค่อยย่ำมันไปพี่น้องเอ้ย ป้าดตัว อืม มันคือโจกอีกก่อน เกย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  โอ้ยโอ้ย ป้าดตัวพี่น้องเอ้ย ตัวผู้เนี่ยตัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยสงสัย เสืออันพันเพราะว่าพันสูงพันโอกพี่น้องเอ้ยพันใหญ่ เพราะว่าตัวแม่น้อยๆนึงเอ้ย ตัวผู้น่ะบักใหญ่นึงพี่น้องเอ้ย หรือว่าอันตัวแม่ขี้คร้านกดหูบ่เนาะเพราะว่าดินมันแข็งแล้วพี่น้องเอ้ยยามนี้นะ ดินมันดินมันแข็งก็เลยขี้คร้านกดหูบ่เนาะ เบิ่งสอนบ่
อันนี้ โอ้เห็น
เอาเว้ย อันนี้เปล่าแกะ นี่เปล่า
ฮะ แกะแล้วบ่ เองคือบ่ทันแกะซั่น
นี่ต่อไม้ได้
<laughs>
เออนี่แหละตัวจริงเลย แม่นๆเลย
ตัวจริงคือกันล่ะ
ตัวจริงบ่ อ่ะปะทำท่าอยู่ปุ๊บ
ก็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 โอ้ยช้องโตว้ายช้องโตช้องโต
ต้องโต ต้องโตต้องโต
<laughs>
โอ้โอ้มาเถอะเฮ้ย
ตัวผู้
ก็ก็ก็ อาปะอยู่ครบดินกับมือโจ๊กก็ไม่ได้ก็พอ
ตัวแม่หักตัวน้อย
อืม
น้อยก็ยา
ก็เอา
ของตัวตัวใหญ่แล้วหูใหญ่เนาะ
อืม เอาไปดิ
ห่านแม่นตัว
แม่ใหญ่เลย
ตัวสองตัวถ้ากันเท่าตัวหนึ่งเออ
เอาอยู่ เพราะว่าตอนนี้คอยกะยังไปหาแม่น้องกิฟกันพี่น้องว่าเพราะว่าแม่น้องกิฟเพิ่นเอิ้นคอยนะ ว่า เพิ่นสิพาไปหาลูกไม้อีบอกว่าตอนนี้ก็จะค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย ว่าสิได้ลูกไม้มือแกงลูกบ่เนาะ พี่น้องกระปูวะ
เครียด
เพราะว่าตอนนี้กับพี่น้องก็ค่อยกะ ฮอดมาเกาะฮอดเกาะลูกไม้อะนะ ว่าก็เห็นเขาเอาอยู่นะพี่น้องเอ้ย เห็นห้อยเขาหักแต่เขาหักมีหมดเพื่อนคนนี้ กำลังโป่งใหม่ๆแล้วพี่น้องเอ้ยเนี่ยว้าเต เพราะว่าอัน หน่อไม้นะหน่อไม้อ่อนน้ำอ่อนน้ำเหมาะนะพี่น้องเนาะเพราะว่ามีอ่อนน้ำผลนะพี่น้องอ่อนน้ำเหมาะเพราะว่ายามนี้นะผลมันผลมันนี่มีนะ เพราะว่าน้ำเหมาะตกแห้งมันก็อ่อนเพราะมันอ่อนนะพี่น้องเอ้ยหน่อไม้ยามนี้ได้นี่พี่น้อง เพราะว่า หน่อไม้น้ำเหมาะนะเพราะว่ามันออกกับมันอ่อนอ่อนเพราะยามนี้นะ นี่พี่น้องแหนงนี่ก็ นี่พี่น้อง อ่าแต่ก่อนนี่เถียวใส่เขาไม่เอาพี่น้องเขาจ้องเขาคอยอยู่นะ เพราะว่าออกมาหากระขำแล้วพี่น้องเพิ่นจุกคุดกับปูแดงมาหอดนะ เพราะว่ายามนี้นะมันมีแหนงพี่น้องแกงแหนงมันมันยังหอมยังอ่อนเนาะ เพราะว่าแกงหน่อไม้ยามนี้นะ หอมเนี่ยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเดือนสิบเอ็ดแล้ว พี่น้องเพราะว่าก่อนนี่เขาไม่ได้หามาเลยเนาะพี่น้องเนาะเพราะขี้ขยะอยู่พี่น้องเอ้ย พูดนะ นี่ อ่าตัวนี่ หลายอันเติบพี่น้องเอ้ยว่าตัวนี้ก็ได้ เพราะว่ามันมันสุ่มนะพี่น้องเนาะ สุ่มน้ำเหมาะนักมาเลยอ้อพี่น้องเอ้ย ตรงนี้ก็ป้าตัวนี้ นี่ นี่พี่น้องเอ้ย เสื้อกระตากกันมาดิกะ นี่พี่น้องป้าตัวแหนงมาทั้งหมดนี่นะ นี่มีแต่อันงามๆทั้งหมดป้าตัวพี่น้องเอ้ยดวงนี่นะ หยาเลยเพราะว่าก่อนนี่เขาไม่หาไปเลยเนาะ เพราะว่าหลายอันตึบ นี่พี่น้องดวงก็บักใหญ่นึงนี่ ป้าตัวอ่อนโคราชอยู่พี่น้องเอ้ย นี่อันนี้ก็ เพราะว่าอันนี้ก็ต่ำๆนึงฮักเอาพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันไม่ค่อยมีแล้วเนี่ยเนาะ นี่พี่น้องกอนี่ก็ เพราะว่าถ้ามันสูงก็เอาน้อยใหญ่นะพี่น้องเอ้ย นี่ดิสูงนี่พี่น้องเอ้ยดิคือขี้ดินนี่นะสีเป๊ะๆสิพี่น้องเอ้ย กันน้ำเหมาะลงแห้งเนาะน้ำเหมาะลงแห้งก็เอาสูงพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ก็ได้หลายละเพราะว่าอย่าพอแกงอ่ะนะ เพราะว่ามีแต่อันใหญ่ๆถึงมันมีอันน้อยก็ไม่ค่อยมีไปเลยพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งกองว้าตัว เพราะว่าอันนี้ก็แหนงมาพี่น้องเอ้ย ออกมาแต่ป้ารู้ไหมแล้วพี่น้องกะเพื่อนพี่น้องเยี่ยมมันก็ตาค่อยว่าสิได้หลายซ้ำเลยเนาะว่าของของของแม่น้ำกิบกะ สิให้เยี่ยมเบิ่งนะเพราะว่าพร้อมเดี๋ยวเลยพี่น้องเอ้ยนี่รู้ไหมค่อยก็ได้หลายเติบพี่น้องพอแกงอะนะ เพราะกระปูแดงค่อยก็ได้หลายเติบพี่น้องเอ้ยว่าไปเยี่ยมของแม่น้ำกิบก็ ว่าได้หลายบ่
เอาไปต้มหน่อยหนึง
พอได้ต้มแหนงมันงามๆถึงว่าพี่น้องอ่อนเพราะว่านั่นอ้อยามนี้นะอ้อน้ำอันอ้อหน่อไม้น้ำเหมาะเนาะเพราะว่ามันอ่อนได้ในยามนี้ได้
เออ น้ำหมอกลง
อืมน้ำเหมาะลงแห้งอะนะน้องเอ้ยคอยกะหาลูกไม้พี่ท่านท่านละพ่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าคอยเฮอพี่น้องเยี่ยมมึงอะนะเพราะว่าพี่ท่านละพ่อเพราะว่าเพื่อลูกหลายแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเกิดเหตุก่อนพี่น้องเอ้ย เกิดเหตุบิทันการก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอันมี น้าสาวคอยโทรมาหาคอยว่า แม่ของแม่คอยอะนะคอยเอิ้นว่าแม่เฒ่าพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นเสียชีวิตนะนะพี่น้องคอยกะบีทันละหาลูกไม้กะทันละฮอดสิเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าตอนนั้นเทงอะเนาะคอยมานะยังดีๆอยู่พี่น้องเอ้ยคือยังเอิ้นยังถามกันยังว่าตั้งต่อกันอยู่นะยังเว้านำเดียวอยู่ เพราะว่าคอยกับออกมาหากินพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามีแนวกินเมื่อกินแรงอะนะ เพราะว่าข้าวกะเก็บไปทันแล้วพี่น้องเอ้ย คอยว่าไปหากินก็ได้ว่าไปหาหน่อไม้มาแกงก่อนว่าว่าคือจะกินแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย กะตอนนี้กะเพ่นกะเสียชีวิตแล้วคอยกะ เอ็ดอยู่เอ็ดกินคอยกะไม่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งได้พี่น้องเอ้ย คอยก็ขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องที่ไม่ได้ถ่ายเอ็ดอยู่เอ็ดกินให้พี่น้องเบิ่งเนาะ คอยกะขอปิดคลิปเลยเด้อพี่น้องเอ้ย คลิปนี้กะเอาซ้ำนี้นะพี่น้องเนาะคลิปหน้าพอกันใหม่อย่าลืมติดตามให้แม่น้องแตนมีกำลังใจคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่มาเป็นกำลังใจให้แม่น้องแตนเนาะแม่น้องแตนก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อ เพราะว่าไม่ได้อยู่ไอ้กินเด้อพี่น้องเบิ่งเนาะขอขอขอโทษขออภัยนำ